สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้ กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านว่าดวงการงานของท่านในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีเมถุน ตลอดเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าฮากาวขึ้นมานะครับ ผมทายว่าท่านที่เกิดในราศีเมถุนตลอดเดือนตุลาคมนี้การงานดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับรูนตัวนี้มันแปลว่าการโดนตามงานอ่ะผมทายว่าการงานของท่านที่เกิดในราศีเมถุนในเดือนนี้เนี่ยตัวเราจะเหมือนกับโดนอยู่ในเหตุการณ์ที่เหมือนโดนไล่ตามงาน หรือมีงานที่ต้องแข่งกับเวลาเกิดขึ้นน่ะเหมือนงานเก่าที่ยังทำไม่เสร็จอยู่ดีๆงานใหม่ก็โผล่เข้ามาแล้วบอกเลยว่าจะมีความโกลาหลวุ่นวายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวหน้างานบอกเลยว่าราศีเมถุนในเดือนนี้เนี่ยการงานเราจะมีความวุ่นวายสับสนเป็นอย่างมาก แล้วบอกเลยว่าดวงนี้ต้องเน้นในเรื่องของการทำจิตใจให้มันเย็นลงนะอย่าไปโมโหตามคนรอบข้างอย่าไปหงุดหงิดคึดฮัดอะไรก็ตามในเดือนนี้ผมทายว่าเน้นทำใจให้สงบสงบครับดวงการงานถือว่าจะรอดพ้นไปได้ด้วยดีครับหากท่านต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่าน สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ